เรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับแม่ที่ได้แท้งลูก เนื่องจากการตั้งครรภ์ที่ไม่สมบูรณ์ ถึงแม้จะอยู่กันคนละภพละภูมิ แต่ความผูกพันที่ไม่สามารถแยกกันได้ของแม่และลูกน้อย ก่อนที่จะรับชมเรื่องราวของวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะน้ำตาลและชานนท์เป็นคู่รักที่แต่งงานและตั้งใจจะสร้างครอบครัวด้วยกัน เมื่อได้ข่าวดีว่าน้ำตาลได้ตั้งท้อง ทั้งสองต่างรู้สึกตื่นเต้นและเตรียมตัวเป็นพ่อแม่ แต่ชะตาชีวิตกลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง น้ำตาลประสบปัญหาการตั้งครรภ์นอกมดลูก และการตั้งท้องนั้นทำให้เธอต้องสูญเสียลูกน้อยไป ความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจของน้ำตาลกลายเป็นบาดแผลลึกที่ยากจะลืมเลือน หลังจากเหตุการณ์นั้น น้ำตาลมักใช้เวลานั่งเงียบๆอยู่ในห้องที่เธอไปจัดเตรียมไว้สำหรับลูกน้อย บรรยากาศในห้องนั้นเต็มไปด้วยของเล่นและข้าวของเครื่องใช้สำหรับทารกที่ยังไม่ได้ถูกใช้เลย ความเงียบสงัดในห้องนั้นคล้ายกับเสียงสะท้อนของความหวังที่หายไป การนั่งมองข้าวของเหล่านี้ทำให้น้ำตาลรู้สึกถึงความฝันที่ไม่เคยได้เป็นจริง และในบางครั้งเธอรู้สึกเหมือนมีสายตาเล็กๆจ้องมองมาจากมุมห้อง ราวกับวิญญาณของเด็กน้อยยังคงอยู่ในที่นั้น แม้การแท้งลูกจะเป็นเรื่องที่ทรมาน แต่น้ำตาลพยายามที่จะฟื้นตัวและก้าวเดินต่อไปด้วยความรักและกำลังใจจากชานนท์ อย่างไรก็ตามเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงยึดเหนี่ยวเธอไว้ในความเศร้า ความเงียบเหงาที่เคยซ่อนอยู่ในมุมมืดของบ้าน กลับกลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อความรู้สึกว่ามีสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นกำลังเฝ้าดูเธออยู่ตลอดเวลา ในช่วงดึกของคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด น้ำตาลมักจะตื่นขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ความรู้สึกหนาวเย็นที่ไม่ปกติแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ราวกับว่ามีลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้ๆ ทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมา เธอมักได้ยินเสียงแผ่วเบา เสียงที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวของทารกน้อย เสียงเหล่านั้นฟังดูเหมือนมาจากอีกโลกหนึ่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ มันเป็นเสียงที่ทั้งอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเหงา ในบางค่ำคืน น้ำตาลรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแผ่วเบารอบๆเตียง ความเย็นเฉียบของลมหายใจที่ไร้ที่มาพัดผ่านผิวกาย จนเธอรู้สึกได้ถึงความตายที่ล่องลอยอยู่ใกล้ๆ มือเล็กๆเย็นซีด ค่อยๆวางบนแขนเธออย่างแผ่วเบา การสัมผัสนั้นเหมือนมีความหมายแฝงเร้นอยู่ ลมหายใจของน้ำตาลสะดุด ใจเต้นถี่รัว แต่ร่างกายของเธอกลับเย็นเฉียบ เหมือนถูกดูดกลืนไปกับความมืดรอบตัว ความเงียบในบ้านที่เคยคุ้นกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอหวาดผวา หรือทำให้เธออุ่นใจมีความสุข มือเล็กๆนั้นเลื่อนไปที่หลังของเธอ กอดรัดอย่างหนาวเหน็บ เหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้เธอหลุดพ้น ความรักและความผูกพันที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นพันธนาการที่ไม่อาจหนีจากความเงียบครอบงำ ทุกอย่างรอบตัวมืดมนจนเธอแทบไม่รู้ว่าความจริงสิ้นสุดลงเมื่อใด คืนหนึ่งที่ฝนโหมกระหน่ำ เสียงฟ้าคำรามสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน สายฝนกระแทกใส่หลังคา ราวกับจะฉีกทำลายทุกสิ่ง ความมืดแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง ในความเงียบนั้น น้ำตาลได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงคลานคลืดคลาดบนพื้นไม้ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ กำลังเคลื่อนเข้ามาหาเธอ ของเล่นที่วางไว้บนพื้น ค่อยๆกลิ้งไปมา โดยไม่มีแรงผลักดัน สิ่งที่ไม่อาจมองเห็นจับต้องได้เริ่มเข้ามาใกล้ เธอสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวที่ไร้รูปร่าง ทุกเสียงที่ดังขึ้นในความมืด ดูเหมือนจะเรียกหาเธออย่างช้าๆ ความเย็นเฉียบและความหวาดหวั่นค่อยๆคืบคลานเข้ามา พร้อมกับเงาในห้อง ความเงียบหลังเสียงฟ้าร้องทำให้ทุกสิ่งราวกับหยุดนิ่ง แต่มันกลับเพิ่มความน่ากลัวมากขึ้น น้ำตาลรู้สึกถึงสายลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา ความเย็นนั้นแผ่กระจายทั่วห้อง ราวกับมือที่มองไม่เห็นค่อยๆสัมผัสผิวกายของเธอ ความมืดหนาปกคลุมทุกสิ่งในห้องนั้น น้ำตาลค่อยๆก้าวเข้าสู่ห้องนั้น ทีละก้าว ความมืดรอบตัวเหมือนม่านบางที่คลุมกั้นระหว่างความจริงและสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ทุกก้าวที่เดินลึกเข้าไป เหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่เขาวงกตแห่งความหวาดกลัวที่ไร้ทางออก เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องขึ้นในความมืดและทุกย่างก้าว เหมือนมีบางสิ่งกำลังเฝ้าจับจ้องอยู่ ในความมืดภายในห้อง เงาทะมึนขยับเขยื้อนเลือนลาง ราวกับมีชีวิตที่แฝงเร้นอยู่ แสงฟ้าแลบลอดผ่านหน้าต่าง เพียงชั่ววินาที ส่องให้เห็นเงาร่างที่ไร้รูปร่างชัดเจน ร่างนั้นยืนสงบนิ่ง อยู่ท่ามกลางของเล่นที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นห้อง เงาร่างนั้นไร้คำบรรยาย แต่การปรากฏทำให้บรรยากาศในห้องหนาวเย็นขึ้นจนซึมลึกเข้าสู่กระดูก น้ำตาลยืนนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยสายตาที่มองไม่เห็น รู้สึกถึงการจ้องมองจากมุมมืดที่ไม่อาจมองผ่าน ความหวาดหวั่นซึมซับเข้าสู่ทุกอณูของร่างกาย ความรู้สึกที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีบางสิ่งซึ่งไม่ใช่มนุษย์กำลังอยู่ใกล้เธอเกินกว่าที่จะหลบหนีได้ ความสยดสยองที่ไร้ที่มาโอบล้อมเธอ เธอไม่รู้ว่าก้าวต่อไปจะนำพาเธอสู่สิ่งใด แต่เธอรู้เพียงว่าทางกลับนั้นไม่มีอีกแล้ว แสงเล็กๆวูบวาบที่มุมห้อง แสงนั้นรางเลือนจนแทบไม่อาจเห็นชัดได้ แต่เพียงพอที่จะดึงดูดสายตาของน้ำตาล มันเป็นแสงที่ไม่ได้เจิดจ้า แต่กลับทำให้เธอรู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างที่มืดมนและลึกลับ แสงนั้นค่อยๆส่องสว่างขึ้นช้าๆ ราวกับจะกระซิบเสียงเบาบางที่ไร้รูปเสียง ความอบอุ่นแปลกประหลาดค่อยๆลามไหลสู่หัวใจของเธอ แต่มันเป็นความอบอุ่นที่แฝงเร้นด้วยความน่ากลัวชวนขนลุก น้ำตาลรู้ดีว่าความกลัวนั้นยังคงคอยคุกคามอยู่ แต่ความเป็นแม่และสายใยที่ยึดโยงเธอไว้ทำให้เธอไม่อาจหลบหนีจากสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ ในขณะที่เธอคุกเข่าอยู่ที่นั่น น้ำตาลรู้สึกถึงการสัมผัสที่เบาบางของมือเล็กๆที่จับมือเธอไว้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันกลับเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนและอบอุ่น น้ำตาลรู้ดีว่าวิญญาณของลูกน้อยยังคงอยู่ใกล้ๆเธอ ความรักและความผูกพันที่มิอาจตัดขาดทำให้วิญญาณนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน ความเศร้าและความรักที่ลึกซึ้งทำให้น้ำตาลยังคงรู้สึกถึงการมีอยู่ของลูกน้อยในทุกๆวัน บ้านของน้ำตาลและชานนท์ยังคงเป็นบ้านที่เงียบสงบ แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความอ้างว้างที่ไม่อาจอธิบายได้ ตาลยังคงสัมผัสถึงการมีอยู่ของลูกน้อยในทุกคืนที่มีความมืดปกคลุม และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านหน้าต่าง ราวกับวิญญาณนั้นยังคงเรียกหาและเฝ้าดูเธออยู่ ความรักและความผูกพันของความเป็นแม่ยังคงผูกมัดวิญญาณนั้นไว้ และทำให้ไม่อาจจากไปไหนได้ ชานนท์ยังคงอยู่เคียงข้างน้ำตาล พยายามให้กำลังใจ และพาน้ำตาลกลับมามีชีวิตที่สดใส แต่ในทุกครั้งที่เขามองเข้าไปในดวงตาของน้ำตาล เขากลับเห็นเงาของความเศร้า และการสูญเสียที่ไม่อาจถูกลบเลือน ความหวาดกลัวและความผูกพันของวิญญาณลูกน้อยนั้นยังคงอยู่ ทำให้ทุกวันเป็นเหมือนการเผชิญหน้ากับความทรงจำและความเศร้าที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ในค่ำคืนที่เงียบงันและมืดมิด บ้านหลังนั้นยังคงมีเสียงแผ่วเบาที่ดังขึ้นเป็นระยะ ราวกับวิญญาณของเด็กน้อยยังคงเฝ้าดูแม่ของเขาอยู่ ไม่ยอมจากไปไหน น้ำตาลรู้ดีว่าเธอไม่อาจลืมเลือนความรักที่มีต่อลูกน้อย และในทุกคืนที่เธอหลับตา เธอยังคงได้ยินเสียงเรียกหาเบาๆ ที่ทำให้หัวใจของเธอขาดห่วง รู้ว่าความรักของแม่ไม่เคยสิ้นสุด แม้ในยามที่วิญญาณยังคงหลงเหลืออยู่ก็ตาม